เพิ่งกินข้าว
ทำไม
เอากินข้าวให้เสร็จก่อนอย่าเพิ่งไปไหน
อ่ะเดินเฉยๆ แต่ละละแต่ถึงแต่ถึงแต่ถึงแต่ละละแต่ถึงแต่ถึงแต่ถึง
อ๋ออยู่กับที่
อ่ะพออยู่กับที่เฉยๆแม่คุณเดินเอง
ต้องกินให้หมด
พออยู่เฉยๆ แต่ละละแต่ถึงแต่ถึงแต่ถึงแต่ละละแต่ถึงเคี้ยว
อมแล้วอมแล้วอม
อ้าว
ด้วยเคี้ยว
ไข่แล้ว
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เคี้ยวเออ เดี๋ยวแม่คุณแต๊ชึ่งให้ดู
ห่วงเล่นแล้ว
นะ กินกินก่อนกินก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
คอเนี่ย
เคี้ยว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 
งึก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 
อ้าวเคี้ยวแล้วแม่คุณแต๊ชึ่งให้ดูนะ
คิดมากจะติดยังไง
ตะละละแต๊ชึ่งแต๊ชึ่งแต๊ชึ่งตะละละแต๊ชึ่งแต๊ชึ่งแต๊ชึ่ง
เคี้ยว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 
เคี้ยว เคี้ยวก่อนพี่
ไหนไหนไหนใครใครที่กินข้าวเก่งคะ
เคี้ยวก่อน
อุ้ย
อ้าว ใครใครติดฟัน ใครติดปาก
เคี้ยวก่อนเคี้ยว
ไหนดูดิหมดยังคะ อ๋อหาวด้วยอ่ะ
ขอหาว
วันนี้นอนน้อยสุดๆอ่ะวันนี้
แต๊ดแต๊ดจึงแต๊ดจึงแต๊ดจึง
นอนน้อย นอนน้อยยกมือขึ้น
เอาป้าใครหมดปากแล้ว
ไข่หมดแล้วค่ะ
ว้าวกินเก่งมากเลย
เก่ง เคี้ยวก็ได้นะ ง่วงเหรอ
อืม
นอน ไม่ได้เหมือนนอนบ้านไงนอนบนรถแป๊บเดียวก็ได้ชั่วโมงหนึ่งมั้งชั่วโมงนิดๆแต่ถ้านอนอยู่บ้านนี่คือสามชั่วโมงขึ้น
อืม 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 เนี่ยตอนนี้งง งงหัวไปหมด
ยาว งงไปหมดแล้ว
งงไปหมดแล้วหัว
งงงง
รถไปไหนรถ
ฮะ
รถเข็น
เออพี่สันเอารถเข็นต่อให้หน่อยดิ กลางให้หน่อยดิ
รถเข็น อุ้ย
รถเข็นอยู่ในบ้านพี่สันเอาให้หน่อยดิ
ตกใจเลย เอารถเข็น
แล้วรถเข็น
ตกใจเลยอะ ถ้าคุณไปอยู่ไกลๆเมื่อกี้เนี้ย
เราเมื่อวานเราไปดูเสือเสือเสียงไง โอ้ย
โอ้
น่ากลัว
กลัวไหมอ่ะ
แต่นี้แม่คุณกลัวแล้วนี่
น่ากลัว โน่นโน่นแม่คุณกลัวแล้วดูดิ
ไหนเสือยังไงโอ้ยกลัว
วันมีแต่ไข่
<laughs> เสือกินไข่
เดี๋ยวติดคอก่อนแป๊บนึง
ใจเย็นๆใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
กินก่อนกินก่อนกินก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไข่ลงคอนาน
โอ้ยโอ้ย
นั่นไง
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ไข่ติดคอ
เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
ไข่แดงวิ่งแห้งๆอยู่
น้ำล่ะ
อืม
น้ำอยู่ในบ้าน
เอ้าไปเอาน้ำมาด้วยสิ
<laughs>
เห็นไหม
ติดคอแล้ว
ติดคอแล้ว
อืม
เข้าบ้านไหม
ไป
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวลุงสอนเอารถมา
น้ำต้องเอามาแล้วมั้งไง
อืม
มาอย่าเพิ่งไปเล่นดิ
อืม
กำลังกินข้าวอยู่ค่ะ
อืม อืม
ไปเอาน้ำไปเอาน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาน้ำเอาน้ำน้ำ น้ำน้ำ
ดูหัว
น้ำก็
<laughs> ดูหัว
เอาน้ำมาก่อนเอาน้ำมาก่อน
หืม เช็ดปากไหมคะ อันไหนไหนดูดิหมดยังไข่หมดยังอ้าปากให้หน่อย
อาปากอาปาก
จะลงเหรอสวัสดีจะลงเหรอ
ลงได้ปะไม่มีรองเท้า
ไม่มีรอง
โอ้กินไข่ กินไข่ ไข่ต้ม
อืม
นี่อะไรอ่ะพี่นก
อืมน่าจะกินนก
ยาเคี้ยวดีจังเนี่ย
อ่ะ บัตรได้ไหม
เยอะ เคี้ยว
บัตรได้ไหมคะ อืม
อย่าบาดนิ้วบาดนิ้ว
<laughs> ทำไมวันนี้ตะวันมันตกดินเร็วจัง
อืม
สวัสดีค่ะแสนดีสวัสดีค่ะ ฮะ
โอ้นี่มันแตกอย่างนี้แล้วนะเนาะ
อันนั้นอะไรย่า
อันนี้แหละ
ยาเริ่มเลย
ยาเริ่มเลย
น่ารักมากขอบคุณค่ะ หัวกระเซาะกระเซิงเลย
อืม
ใครติดปาก
รอน้ำก่อน
ให้แสนดีนอนน้อยอ่ะ
รอน้ำก่อน
เพราะแสนดีเดินทาง
อืม อืม
ในรถก็ไม่นอนเลย
อืม เดี๋ยวก็ไม่นอนอีก
สวัสดีนะคะ พี่พี่ทำอะไรอยู่คะ
อ้าวหกหกหกโน่น้ำหก
พี่พี่ทำอะไรอยู่คะเอา หกใส่ตัวมาเลย
อืม
มามาเลยขอขอขอ เอาอันนี้ค่ะ
เอาอันนี้เอานี้นี่น้ำนี่ไงเนี่ย อืม
อ่า อร่อยไหมอ่ะ
สั่งน้ำพริกได้ช่องทางไหนคะ สั่งน้ำพริกได้ช่องทางไหนคะ
ไลน์แอดบังออนค่ะ
ครับแอดบังออนหนึ่งนะคะ สั่งน้ำขายที่ไหนอยู่บ้านค่ะ
จ้าเพิ่งหาย เป็นมาตั้งแต่วันมาหนูนะ
เพิ่งหาย
เสียงยังแหบแห้งอยู่
ใช่
เสียงขึ้นจมูก
ยังยัง ยังอย่าอย่าเพิ่งใกล้แสนดี
เออ
ป้าไม่อยากจะระแวง
พี่ว่างากจังห่วง
อืม
อยู่บ้านครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน
อืม
ฝุ่นมันเยอะขึ้นนะ
เออเขาบอกว่า
หนู
อ้
นั่น
ฝุ่นจะมาอีก
าว
ใช่ค่ะที่กรุงเทพอะไม่ไม่หนูไม่ออกข้างนอกเลยอะ
ฝุ่น ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้เดินอะไรวะละ
อ๋อ
ฝุ่นแบบมองไปนี่แบบฝุ่น
ฝุ่น พี เอ็ม ใช่ไหม
ใช่ค่ะ นี่ช่วงช่วงเนี้ยปกติหนูก็จะแบบแพ้อากาศ
อืม
เพราะมันแห้งค่ะ
ว้ายนั่น
อ้าว
กินแล้วชอบเปี้ยงทิ้ง รับก็ไม่ทัน
ล้างก่อนที่รักไม่ได้ล่วงอันนี้แล้วที่รักพี่สอนยา
ไม่ได้แล้ว
มันลงพื้นแล้ว
เพื่อนเพื่อน
ล้างแล้วไม่อยากจะล้างตัวแล้ว
น้ำจิ้มคืนน้ำ
ยุงมาดิ โบเบ๋เลย
ยัง
ทำอย่างเงี้ยไม่ได้กินแล้ว
อ่า
นาวโบเบเลย
อ่า อ่า
โยน
โยนของ
โยน
อืม
เฮ้ย
พี่ดอกดอกก็วิ่ง
มีน้องด้วย
โอ้โหวิ่งตาม
อืม
มันก็มอมแมม
ทานข้าวแล้วค่ะ ง่วงนอนมากเพราะวันนี้นอนน้อย นอนน้อยตาลอยไปหมดแล้ว
อื ม นั่งรถไหมนั่งรถไหม
เออไปอยู่กับพ่อ
อยู่กับพ่อ
นั่งรถนั่งรถนั่งรถ
ไปอยู่กับพ่อนู่น
เริ่มนิ่ง
อยู่กับคู่แฝด
อืม
<laughs>
ง่วงอะสิใช่ไหมล่ะ โอ้แต่ฝืน เราไปนั่งรถเล่นกัน จะให้พ่อคุณพานั่งรถเล่นกันเนาะ
นั่งรถเล่นกันเถอะ อืม
ยุงมา
โอ้
มียุง
ไม่ไหว
บายบายไปเดินเที่ยวกันนะ
ตายแล้วคุณเห็น
กาฬสินธุ์สวัสดีจ้า ช่วงนี้ฝุ่นเยอะนะ
มาดู
เขาเขานาปะ
เห็น
แล้วก็แต่ว่า
มันจะกลับมาอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ว่าไม่ค่อยหนาวแหละ
เอ้ย
อ่าล็อกไว้
<laughs>
แย่แย่
ป่ะเนี่ย
อ๋อแย่นี่นิ้วแย่แล้ว
ก็ลองดู
ไม่ถึง
ก็ลองดูสิ
ว่าเสียงคนโทร
เออ
หืม
เสียงคนไล่มา ไปไหนดีคะ เนี่ย
คุยละ
ยิ้มงี้เนี่ย
แล้วยิ้มให้ไม่คืน
นะคะ
เสือ อุ้ย อุ้ยโอ้โห
กลัว อุ้ย
สะดุ้ง
น่ากลัว
เดี๋ยวนี้ตัวอะไรก็ทำเสียง
ทุกตัว
ช้างช้างทำเสียงยังไง ช้างทำเสียงยังไงลูก
เออ
เออได้แล้วค่ะ
อืม
ช้างช้างร้องงี้
อะไรอ่ะ เต้น
ช้างร้อง
ทะเลาะกัน
อะไร
ว่ามา แซนดี้วิกเตอร์ร้องไงวิกเตอร์เฮา
ผมอะไร
ผมเสื้อ ผมเชอรี่
อ๋ออะไรมาอะไรมา
ดุมาก
ไอตัวนี้ปะที่เข้าบ้านเราที่ที่มาใหม่ๆที่มา <laughs> ที่อยู่ๆก็โผล่มา
ใช่ไหม
ฮะ
อุ้ย
ไม่ตรี
ได้ตอนแรกมาสองตัวแล้วอีกสักพักหนึ่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ตกใจ
มีลูก กินลูกเชอรี่เหรอ ลูกเชอรี่
อะไรไปป้า
นางอยู่เงียบๆด้วย
มาเงียบๆตลก
อะไรไปป้า
ไอ้นี่ป้าอ่อมอุ้มไม่ได้เลย
เชอรี่
กินลูกเชอรี่
อุ้ยอยู่ห่างๆกันก่อนนะคะ
ต้องไกลอยู่ต้องอยู่ไกล
พอแล้วมั้งลูก
ไม่ใช่
อยู่สุพรรณค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ของอม
อยู่สุพรรณเหมือนกันล่ะคะ เออ
พอแล้ว
กินเชอรี่
พอแล้วเนาะ
แต่แกล้งอะ
อันนี้อันนี้
วันนี้หัวฟู
อย่านิ้วแย่นะคะ
แย่ไปแล้วแหละเมื่อกี้ดังกรึก
อย่าอยู่ปลื้ด
ชินนะ
ไม่เจ็บหรอก
ไม่เอาลูกไม่เอาเรื่องนิ้วไม่เอาไม่เอา
ฮั่นแหน่
เดี๋ยวนิ้วขาด
เดี๋ยวบาดนิ้ว
เซ็ตผมให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ต้องเซฟแล้ว
เอาค่าเอาค่าเอาค่า
ทีเซอร์
เซอร์ตีเป็นเซอร์
เอาค่า
แสนดีสวัสดีทุกคนยัง
เอ้ย
no แสนดีแสนดีสวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะ
ไปค่ะพ่อคุณเดิน
อยากเดิน
ไป
ค่ะ
ว่าคุณไปดูไก่กันดีกว่า
ไป
Let's go let's go ดูไก่ อย่างนี้นะนะขอบคุณค่ะไปทางนู้นกันดีกว่า
ได้
นู่น
ไปไปไปดูไก่ดูไก่
ไปเหรอ ไป
แม่คุณมาลุ้นด้วยแม่คุณ แม่คุณ ห้องน้ำก่อน
อ้าว <laughs>
ไป
บาย
ไปไปไป
คุณ
อ่ะแสนดีลุงพันธุ์ไปไหน
เอาลุงพันไปเที่ยว
อ้าวมันคนไปเที่ยวแล้วป้าไก่มาอย่าง
วันนี้ไม่หนาวเลยกลับมาอากาศเหมือนเดิมแล้วค่ะ มีอีกคน โตเป็นสาวแล้วหนึ่งขวบสองเดือนแล้วค่ะ
จะมีวิ่งเลย
อืมปั่นจักรยาน
อืม
วิ่งวิ่งวิ่ง
ยูฮูหนูเป็นสาวแล้ว
ไป
แม่เอากระเป๋ามาแขวน
ฮะ
เอากระเป๋ามาแขวน
ที่ไหน
เนี่ย
หนัก
ได้ ของสันดีหนักกว่า
นะ
ของแสนดีแขวนหน้ายกเลย
<laughs> อุ้ยดีรัก มินิมอล
เออนี่
<laughs>
เมื่อไหร่จะ
ตอนแรกมัน
กินอะไรอ่ะ
ตอนแรกมันตาย
กินข้าวโพดอะไร
ป้าไก่ทำอะไรอ่ะ ป้าไก่ทำอะไรกินคะ
นี่น้
เผาแล้ว
<laughs> โตไวมากใช่ค่ะ
ำเออกินเครื่องไก่
ดูดิป้าไก่ปลูกผักอะไรเนี่ย
เดี๋ยวไปกินน้ำพริกดีกว่า
อืม แสนดีอยู่บ้านจุพัน
โอ้รถแค่ดีจ้ะ
อืม
เนี่ย
พริกอะไรคะ ไหนไหน
ไอ้ลูกหลายๆเนี่ยอร่อย
มันออกยังคะ อุ้ยเนี่ยเหรอ เฮ้ยที่รักพริกน่ารักมากเลย อุ้ยพริกอะไรอ่ะหนูก็จำชื่อไม่ได้
ปลูกตั้งหลายต้นรอดอยู่สองต้น
ซื้อมาซื้อมาเหรอ
หน้า หน้าตาเหมือนเชอรี่เลย
ก็เลยว่าอันนี้สุกจะลองเอาไว้ลง
เหมือนไอ้พริกนั่นแน่เลยอ่ะพริกที่เผ็ดๆอ่ะ
อ๋อ เหรอพริกเผ็ดที่สุดในโลกเนี้ยเหรอ
ไม่ไม่ถึงลองชิมดูดิ
อุ้ยไม่กล้าก็อยากลองเหมือนกันนะ
ลองดูดิ เอามาดิเด็ดมา
สีแดง
เด็ดมา
ไหน
ไปลอง
พี่ไก่มีกันไก่ไหมหรือว่ามันเด็ดเด็ดอย่างนี้เลยเหรอ
ตั้งมือเลย
ขั้วมันจะแตก
เดี๋ยวมันจะเหี่ยวตายไว้ก่อน
เราไม่กล้าเด็ดว่ะมันสวยอ่ะ พี่อายพี่ไก่เด็ด <laughs> กลัว
ก็สนิทแหละ ก็สนิท
มันสวยนะ อันเดียวก็พอละอันเดียวพอละ สวยจัง
โอ้
โอ้ยน่ารักดูดิพริกอะไรอ่ะ
เหมือน
เหมือนเชอรี่ดิ
นี่ไงดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็คล้ายๆพริกหยวกจิ๋วเหมือนกันนะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบอก
อันนี้ต้องล้างมัน
เนี่ยพริกอะไร
ล้างอะไร
หนูซื้อเมล็ดมาค่ะแต่ว่าจำชื่อมันไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ
ล้างกันหน่อย
<laughs> จะกินเลยเหรอ
แต่แต่รถแต่
เอาเอาดูดิ
เฮ้ย
รถน้ำในคลอง
รออะไรอ่ะ
ยังจะกินเลยเหรอ
มี
เอาล้างเลยเด็ก
แต่ไม่มี
โอ้ยรัก
อะไรเขาไม่รู้
ไม่ใช่เผ็ดจะแบบหัวใจวาย
ยาว ยาวแปลว่าเดิน
ไปไปไปดูยุงดูยุงให้ด้วยนะ
ยาวแปลว่าไป
อุ้ยยังไม่ทันได้กินเลย เหมือนพริกปาปริก้า
เหมือนพริก ฮัมมันเยโร่
<laughs> อะไรนะ พูดอีกครั้งสิ
ฮัมมันเยโร่
<laughs> เออพี่พี่เขาบอกเหมือนพริกปาปริก้าเลย เนี่ยน่ารักอ่ะ
ที่เขาลงใน TikTok ว่าที่มันเผ็ดเผ็ด
เออ
มัน
เออ
คาโรไลนารีเปอร์
เหมือนนะ
น่าน่าสิ
ที่อะไรไม่รู้
เฮ้ย เป็นไง ยังยังยัง เขาว่าถ้ามันเผ็ดมันต้องโดนไอ้
ต้องโดนเม็ด
โดนเม็ดอืม
แต่ว่าเขาว่าอันนี้พริกหวานนะคล้ายๆพริกหวาน
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ลองหวาน
จริงอ่ะ
เออ
ไม่เผ็ดเลยเหรอ
จริง
โกหกกันเอง
อย่าโอ้กินกินโคตรเผ็ด
หวาน หวานหวาน
เก็บอาการหรือเปล่า
ไม่ได้เกี่ยวกัน
แต่ดูก่อนดูสักสิบวิหน้าแดงเหงื่อออกหรือเปล่า
มีน้ำปะ
หุยแต่ว่ากลิ่นมันโคตรแรงอ่ะ
กินได้ไม่เผ็ดมาก เคี้ยวไปเลยใจถึงหน่อย
ได้ไม่ถึงอะดิพึ่งไม่ได้
โอ้
เฮ้ย
เริ่มเผ็ดแล้ว ลองดูดิเคี้ยวไปเลย เคี้ยวไปเลย
กลัว
ก็อย่างมากก็แค่ถุยออกอันนี้เคี้ยวไปแล้วครึ่งครึ่งหนึ่ง ใจถึงถึงหน่อยใจถึงถึงหน่อย
เผ็ดปะ
ใจถึงถึงหน่อย
เผ็ด
ฮะไหน
เผ็ดมาก
แม่เอานั้นดิอันนั้นกัดไปแล้ว
โอ้
พริกอะไร
โหมันกลิ่นกลิ่นเผ็ดมาก
แล้วกัดไปแล้ว
เนี่ยเหรอ
เมื่อกี้กัดไปแล้วครึ่งหนึ่ง
ไม่ลองกินกินนิดเดียวไม่กินแค่นิดเดียวพอ
กลืนแม่ เอิร์ดว่าพริกจินดาเผ็ดกว่า
จริงเหรอ
อันนี้มันออกมีหวานนิดๆตอนต้นต้น
ไม่กิน เผ็ด
ไม่นั่งไม่นั่งรถแล้วจาก
ก็ได้นะ
แต่ว่าจินดาเผ็ดกว่าพริกขี้หนูเผ็ดกว่า
ว่ะ แต่กลิ่นมันแรงมาก ว้าย เนี่ยเนี่ยอีกอีกอีกแป๊บหนึ่งเอามาทาตัวเป็นมนุษย์แบบไม่เผ็ดอ่ะ
มันทาตา
มันก็เผ็ดเลยแต่ว่า
แต่มันเผ็ดมันทนได้
อืม
พริกขี้หนูเผ็ดกว่า
กลิ่นกลิ่นมันฉุนเนาะ
ไม่นะ
ฉุนไหม
เผ็ดไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็มีเผ็ดเผ็ดซึมๆแต่ว่าไม่ได้มาก อะไรเริ่มแสบคอละ
<laughs>
ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น
ก็ไว้ประดับนี่เนี่ย
อืมไว้ประดับ
ลูกมันสวย
เนาะ สวยค่ะ เออตอนแรกหนูนึกว่าไอ้อะไรวะมะเขือเทศ
จะลงกระถางใหญ่
ตอนแรกเนี่ย
ไหนคะ
บอกว่ามะเขือเทศหรอกแต่บ้าแล้วมะเขือเทศมันจะเสีย
อืม ลงกระถางสวยๆนะ
ครับ
ค่ะ
ใช้กระถางที่สวยแล้วก็เลี้ยงให้มัน
อืม ค่ะ
โตกว่านี้
พูดเผ็ดนะเผ็ดนะ
เผ็ดแล้ว
แม่แม่บอกเผ็ดแล้ว
เอาแม่เคี้ยวเยอะ
เออเผ็ดแบบ
ไม่แต่ของแม่มันเม็ดเยอะของเอิร์ธตรงไปปลายไม่ค่อยมีเม็ด
อืมเออ อ่ะดู
อ๋อ
ฟัก
เออ กินหมดไปแล้วลูกนั้นอะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่า
อะไรอะไรที่มันเป็นฝอยๆอันนั้นนะ ทำไมมันเผ็ดที่ฟันนะ อะไรคะอู้ทำไมผมเป็นงั้นนะคะ เดี๋ยวเซ็ตผมก่อนนะคะ โอ้ย
โอ้ยแค่กระเพาะ
โทษโทษโทษอ้าวก็บอกให้กินนิดเดียว
มะเขือ
ลำต้นใหญ่แล้วอะไอ้ต้น
เขือ
ยุงยุงต้อมหัว
เรียกว่า
อืม
เขือ
แสนดีกินหมดทุกอย่าง
เขือ ไม่ได้ตียังไม่ได้ล้าง
อืมเผ็ดฟัน
ไหนมืดแล้ว
ยุงกัดไหมคะ
เดี๋ยวยุ่งกัน
ยุงกัดไหมคะ
ไป
เดินได้ปะเนี่ย
วันนี้ใครอยากได้น้ำพริกนะวันนี้จะไปขายของขายน้ำพริกกันที่ช่อง TikTok นะคะหรือว่าใครที่อยากได้น้ำพริกมาที่ ไลน์ก็ได้นะแอดบังออนหนึ่งนะคะใครอยากกินน้ำพริกแม่คุณนะคะ
น้ำพริกมะคุณอร่อยไหมอร่อยอืมอร่อยอร่อยอร่อย
เออไปไปไป
อร่อยอร่อย
ว่าเผ็ด
ตอนไหนก็ได้
<laughs> พ่อแม่
หืม
กินไปทั้งอัน
อืม
อืมน่าดูด
เผ็ดเลยเม็ดเลยกะ
เผ็ด
แต่ว่าน่าเผ็ดกว่าพริกขี้หนูเผ็ดกว่าอันนี้ทนได้
ตอนนี้เขาเผ็ดตรงหน้าฟันเนี่ย
พริกขี้หนูไม่ไหวเลยอันนี้ยังทนได้
ถ้าแสนดีอ๋อยังไม่ได้ดูไกลพรุ่งนี้แล้วกัน
อืมพรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไว้พรุ่งนี้มั้ง
พรุ่งนี้นะคะ
ไว้พรุ่งนี้มั้ง มอง มองมอง
นะคะ
กินข้าวกันเลย
อันนะคะ ไหนถามดิ
กินข้าวกันเลย
กินข้าวกันแล้วเลย
กินข้าวกันเลย
เสร็จแล้วบ๊ายบายแล้ว
อ่า บ๊ายบายบ๊ายบาย
บาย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  ยุงมาแล้วจ้า
บ๊ายบาย อาบน้ำกันเลย
<laughs>
ปั่นเป่าให้ใครเป่าให้ใครเนี่ย
ได้เลย
โดนแล้วต้องมายืนใจหอน
เขาใหญ่น่าจะหนาวเนาะ
อืม
น่าจะฝุ่นเยอะด้วยเพราะว่าปีหนูเคยไปปีนแล้วแบบฝุ่นเยอะมากเลย
คนเดินน่ะนะคนไม่วิ่ง
คนเดินค่ะ
เอาคนนี้ขึ้นเวทีด้วยเนี่ย
อ่า ไปไหมไปบิ๊กเมลเทนไหมคะ
เอาคนนี้ขึ้นเวทีเนี่ยเออไม่ทำเป็นเสือ
<laughs>
ความจริงเกินใหม่แสนดี
อยู่ไหนอยู่แสนดีมาบ้าน
โอ้ใส่ใบซักช่วยแล้ว
ฮะเออ
ช่วยเริ่มช่วย
พ่อไอ้นี่มันเอียงปะ
หืม
ขนุนอะ ขนุนเอียงปะนิดหน่อย
อืมนิด
ค้ำปะค้ำให้มัน
ไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยปล่อยธรรมชาติ
เอียง
ถ้ามันเอียงไปทางนี้ก็ดีมันจะได้ไม่
ไม่โดนอันนั้นอืม
ออกจากเสาไฟบ้าง
แป๊บเดียวเป็นเช้าแล้วใช่ไหม
อืม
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 โอ้มาแล้วพลังมาแล้ว
อืม
แสนดีร้องเพลงเร็วให้ฟังหน่อย
อ้าวเข้าเข้าเพลงเข้าเพลง
อ่ะหยุดหยุดหยุดฟังเพลงกันก่อน
เข้าเพลงเข้าเพลง
one two three
ขอหนึ่งบทเพลงค่ะหนึ่งบทเพลงได้ไหม
ร้องเพลงหน่อย
The wheel on the bus go round and round เอ้า
ป้าป้า ป้า
round and round round and round. The wheel on the bus go round and round all to the town.
อยู่ใต้ข้าป่ะลูกดูลุงอยู่นะ
สวัสดีร้องบ้าง
มีมี
หืม
โอเค ไปแล้วนะคะ วันนี้เจอกันที่ TikTok ช่องเอิร์ธเปา Family นะคะ เอิร์ธเปาหนึ่งค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเคค่ะ
หันหนัก